อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นปัญหามาอย่างยาวนานเหลือเกินนะแล้วจนกระทั่งมาถึงรัฐบาลนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีประกาศปักธงจะแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังเป็นระบบแบบต้องจับต้องได้
ครับ
ก็คือปัญหาเรื่องของหนี้สินประชาชน ไม่ว่าจะเป็นหนี้นอกระบบแล้วก็หนี้ในระบบก็ตามนะครับรัฐบาลยังคงเดินหน้าแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างงานมหกรรมแก้หนี้ครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นที่จังหวัดหนองคายครับซึ่งปรากฏว่าช่วยแก้หนี้ให้กับทุกกลุ่มนะไม่ว่าจะเป็นหนี้กยศหนี้ครัวเรือน
ครับ
แล้วก็หนี้เกษตรกรด้วยซึ่งในงานวันนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาเป็นประธานในการเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 36 ที่อำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายครับ โดยรัฐมนตรีบอกว่าการแก้ปัญหาหนี้สินเนี่ยเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลเลยทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้เกษตรกรหนี้ต่างๆที่ไม่ใช่หนี้สาธารณะรวมถึงหนี้กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.ด้วยนะครับได้ประกาศไว้แล้วก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะดำเนินการอยู่จนถึงทุกวันนี้อย่างเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบนี้เป็นต้นนะแต่ว่าหนี้อีกประมาณ 90% เนี่ยเป็นหนี้สินในระบบนะครับซึ่งวันนี้ทางกรมบังคับคดีมีการบังคับใช้กฎหมายในการบังคับคดีซึ่งตั้งเรื่องไว้มากกว่า3ล้านคดีทุนทรัพย์นี่หลายหมื่นล้านเลยแล้วก็มีการยึดทรัพย์เตรียมขายทอดตลาดอีกกว่า 700,000 คดี ส่วนของหนี้กยศเนี่ยฮะได้พูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายมาวางยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหาหนี้ในพื้นที่กันประมาณ6,800,000 บาทนะเป็นหนี้ที่อยู่ระหว่างชำระเนี่ย3,800,000 บาทก็วางแผนไว้ว่าในกลุ่มผู้ค้ำประกันหนี้3,800,000 บาทเนี่ยต้องพยายามหาแนวทางเพื่อให้การค้ำประกันเป็นศูนย์ซึ่งปัญหานี้ทางกยศในพื้นที่จังหวัดหนองคายบอกว่าในหนี้ตรงก้อนตรงนี้มันมีไม่มากนะครับคิดว่าผลักดันได้สำเร็จเนี่ยไม่เกินปลายปีนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะส่วนหนี้ในส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจากการกู้ยืมสถาบันการเงินหรือว่าหนี้เช่าซื้อรถยนต์หนี้บัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็มาดูกันในมหกรรมครั้งนี้ว่าจะสามารถเจรจาอะไรกันได้บ้างอย่างไรปรับโครงสร้างได้ไหมนะฮะซึ่งก็จะใช้แนวทางของทาง กระทรวงยุติธรรมนะครับแล้วก็ทางเลือกในการที่จะมาประนีประนอมสมานฉันท์กันนี่แหละฮะ